สวัสดีค่ะทุกคน ฉันอยากเล่าพาเข้าครัววันนี้นะคะ จะชวนทุกคนมาทำไก่ผัดขิงค่ะ วัตถุดิบหลักของเรานะคะ ก็จะมีอกไก่ค่ะ ขิง เห็ดหูหนู แล้วก็ต้นหอมนะคะ วิธีทำเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า
ฉันอยากเล่าพาเข้าครัว
กระทะตั้งไฟใส่น้ำมันให้ร้อนค่ะ ใส่กระเทียมลงไปก่อนเลยนะคะ ผัดให้เหลืองนิดนึง หอมนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่อกไก่ที่เราหั่นไว้ลงไปเลยค่ะ มันจะติดกระทะนิดนึงนะคะ ถ้ามันติดกระทะเราเอาน้ำเติมลงไปค่ะ น้ำลงไปจะช่วยทำให้ทุกอย่างผัดง่ายขึ้นนะคะ พอใส่น้ำลงไปแล้ว มันก็จะผัดง่ายขึ้น เราก็ผัดพอให้สุกค่ะ พอเริ่มสุกนิดนึงนะคะ ก็ใส่ขิงลงไปก่อนเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่เห็ดหูหนูลงไปนะคะ ใส่เรียบร้อยแล้วเราก็มาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ผัดไปสักนิดนึงแล้วเราก็มาปรุงกันค่ะ วิธีปรุงของเรานะคะ คือใส่น้ำมันหอยนะคะ เราใช้เป็นน้ำมันหอยที่เป็นเห็ดหอมนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมเหมือนกัน ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ แล้วก็ใส่น้ำหวานดอกมะพร้าวนะคะ นิดนึงไม่ต้องเยอะเนาะ พอปลาแล่มปลาแล่มค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดรวมกันไปเลยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันได้ดีแล้วนะคะ ก็ใส่ต้นหอมที่เหลือไปเลยค่ะ เป็นอย่างสุดท้ายในการผัดนะคะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนทุกอย่างสุกดีแล้วก็ปิดไฟได้เลย ไม่ยากใช่ไหมคะทุกคน ลองทำกันดูนะ ตอนนี้ในช่วงโควิดทำกับข้าวทานเองดีที่สุดแล้วค่ะ สุขภาพดีเริ่มต้นจากการรับประทานนะคะ รักทุกคนนะ อยากให้ทุกคนมีความสุขค่ะ EP นี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ พบกัน EP ถัดไปนะคะ เราจะเอาอะไรมาทำให้ทานกัน เดี๋ยวติดตามเรานะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ